ฮะ แกดูราคาแล้วแกก็วางเงินแล้วแกก็หยิบเอา อยู่ข้างบนไปสั่งข้างบน
ได้แล้วค่ะ
เชิญเลยครับพี่
ครับก็หนังที่เพิ่งฉายไปชื่อเรื่องว่า 1911 นะครับ เป็นหนังการกำกับของเฉินหลงเองนะครับ ก็ จะสังเกตว่าก็คือเฉินหลงเขาให้เหตุผลในการทำหนังเรื่องนี้นะครับ คือหนังเรื่องนี้เขาไม่ได้แค่กำกับนะครับเขายังแสดงเอง และเขาก็ยังเอาเงินส่วนตัวควักเป็นทุนสร้างหนังเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ จะสังเกตว่าก็คือเขาบอกเนี่ยเป็นหนังเรื่องที่100ตามหลัก อะไรที่เป็นฉลองของตัวเองน่าจะเป็นแบบ ทำอะไรอาจจะเป็นแบบทำหนังให้เขาเป็นพระเอกเป็นตัวเด่นเชิดชูตัวเขาโดยเฉพาะใช่ไหมครับแต่จะสังเกตว่า 1911 เนี่ย หนังเขาเนี่ยบทน้อยมากคือเป็นแบบตัวประกอบเลยครับ คือซุนยัตเซนเด่นกว่าเห็นเห็นเนี่ยครับแล้วก็หนังก็ แถมแบบ แล้วแถมบทก็แทบไม่มีฉากบู๊ครับบทจะเป็นแบบทำหน้าเศร้าๆเดินไปเดินมามีบู๊ให้พอคนดูได้หายคิดถึงหนึ่งฉากประมาณ30 วินาทีที่เอาเก้าอี้ฟาดกันเนี่ยจบแล้วฉากบู๊ นะครับ
แต่ชื่อภาษาไทยน่าเกลียดนะอะไรใหญ่
ใหญ่พาใหญ่ใหญ่พาใหญ่
อะไรใหญ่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 ไม่รู้นะคะ
ก็ถ้าเกิดแปลกลับไปเป็นอังกฤษแล้วเจ้าของหนังมาฟังคงงงนะครับนะบิ๊กครับบิ๊ก
บิ๊กครับบิ๊ก
ก็คือแสดงให้เห็นว่าอะไรนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรเงี้ยคือ เหนือคนยังมีอุดมการณ์แสดงว่าเฉินหลงเขาเชิดชู การปฏิวัติครั้งนี้ว่ามีความสำคัญมากมากเสียจนเขาต้องยอมเอา100หนังเรื่องที่เราในชีวิตของเขาเนี่ยอุทิศให้กับการสร้างหนังเรื่องนี้ แทนที่จะสร้างหนังเพื่อตัวเขาเองเขาก็มองว่าอุดมการณ์นี้สำคัญกว่าตัวเขาเขาก็เลยสร้างขึ้นมา
เป็นไปได้ว่าเขาจะ imply ว่าเขานิยมประชาธิปไตยมากกว่า
ครับก็ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยก็อาจจะมีเหมือนกันครับคือสมมติหนังฉลองผมทำหนังเป็นเรื่องที่10แล้วผมจึงทำหนังแนวนี้ขึ้นมา
อ๋อ ถ้าเป็นของเราก็หนังแนวหนังพระราชกุศลเมื่อเช้าเพิ่งดูก้านกล้วย2ช่อง7น้ำตาไหลเลยโอ้โหแบบ
นเรศวร
ซึ้งมากเลยค่ะ
ครับ
เขาอาจจะอยากเจาะตลาดเมืองจีนก็ได้พี่คือพูดเรื่องนี้คนเมืองจีนมันมีเป็นร้อยเป็นล้านคนใช่ไหมอยู่เมกงเมกาอยู่นู่นมันติดแล้วไงทีนี้กลับมาพูดเรื่องเมืองจีนเนี่ยเขาก็ทำหนังเชิดชูอุดมการณ์แบบจีนๆเนี่ยเพื่อประชากรในกลุ่มหนึ่งผมว่ามันก็เป็นไปได้นะทางการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
นะผมคิดเองนะครับ
คิดเอง
ก็คือ ผมมองว่าสาเหตุหนึ่งคือซุนยัตเซนเนี่ยเขาผ่าน สภาวะการถกเถียงไปแล้วคือเขากลายเป็นแบบไอคอนผู้ถูกเชิดชูนะคือเชิดชูเป็นคนที่ใครพูดถึงเชิดชูก็ไม่มีใครเถียงนะครับคือเป็นแบบเหมือนบิดาของจีนยุคใหม่
เป็นไปได้ไหมว่าในกรณีคือซุนยัตเซนเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้ประเทศจีนจะเป็นระบบคอมมิวนิสต์สังคมนิยมเนี่ยซุนยัตเซนก็ยังได้รับการยอมรับสูงสุดมากคนหนึ่งในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เอง
เขาถือว่าเป็นมังกรตัวที่หนึ่งนะครับที่สร้างชาติ
อ๋อก็ถือเป็นมังกรตัวที่หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นการที่เฉินหลงทำหนังเรื่องนี้โดยใช้ตัวเขาแต่ว่ายังไม่ได้เล่นที่ประธานเหมาซึ่ง สำคัญกว่าอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเขาถือว่าเขาเริ่มต้นที่หนึ่ง
เขาอาจจะเพราะว่าหนังที่พูดเรื่องเหมาเพิ่งฉายไปก่อนหน้านี้
อ๋อ มังกร
มันครบรอบ100 ปี
มังกรสร้างครับเขาก็เลย
ปฏิวัติด้วย
มา วกไปอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ครับผมว่าอย่างนั้นนะ
เพราะ
แต่ก็โอเคเขาต้องมีอะไรบางอย่างเพราะว่าประเด็นก็คือว่า อย่างน้อยต้องมีการรีเสิร์ชที่ดีในระดับหนึ่งแสดงว่าเขาต้องทำอะไร
เพราะว่าหนังมันชื่อ1911ครับมันฉายปี2011มันครบรอบ100ปีพอดี
อืม
ก็เลยทำเพื่อ
ใช่เพราะมันเป็นการกบฏที่สามารถล้มราชวงศ์ชิงได้เลย
ครับ ครับ
มีเพื่อนมาคอมเมนต์หลังไมค์พี่ Lee นะคะว่าแบบ เอ้ยมันไม่ใช่การปฏิวัติซึ่งล้มราชวงศ์ชิงนะเพราะว่าราชวงศ์ชิงมันมีข้อต่อรองระหว่างซุนยัตเซนกับราชวงศ์ซึ่งเราจะเห็นได้ในตอนท้ายว่ามีคน question ที่ซุนยัตเซนว่าคุณยังให้เงินเขาตั้ง4 ล้านช่างไม่ได้ออกไปจากวังเลยคุณยังให้เขายังอยู่ในวัง จื่อจินเฉินอยู่เลยนะคะชื่อวังชื่อจื่อจินเฉิน พระราชวังต้องห้ามของเขานะคะยังให้อยู่เลยแปลว่าคุณก็เท่ากับว่าคุณน่ะไม่ได้ขับไล่ราชวงศ์ชิงนะคุณยังให้เขาอยู่ต่อ พี่ธงว่าไง
ผมอะครับ <laughs> ก็ ถ้าเราดูหนังเรื่องนี้จากมุมตรงนั้นเนี่ยมันจะเห็น ทัศนะอยู่แบบหนึ่งก็คือว่าการสร้างบรรยากาศของสถานการณ์ให้มันเข้าไปอยู่ในช่วงของการแบ่งอำนาจออกเป็น3ฝ่ายด้วยนะฮะเพราะว่า หลักการดุลอำนาจบางอย่างเนี่ยถ้าคุณกุมสภาพทางสงครามได้ไม่เด็ดขาดเนี่ยคือถ้ากองทัพอย่างสมมุตินะอันนี้ผมมองตีความว่า ถ้าผมเป็นสุนยัตเซนและเป็นนักการเมืองนะฮะ ถ้า สถานะทางการทหารไม่สามารถเด็ดขาดพอที่จะรบกับหยวนซื่อไข่หรืออะไรได้ก็ต้องสร้างอำนาจต่อรองขึ้นมาให้เป็นสามขั้วมันมีคำพังเพยจีนอยู่ว่าอะไรนะเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำราอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยก็ต้องมีเมียสามเมียสองเนี่ยมันทะเลาะกันเราคุมไม่ได้แต่ถ้ามีเมียสามคนเนี่ยให้มันทะเลาะกันแบบดุลอำนาจเนี่ยเราไม่เหนื่อย นะฮะ
มันสามก๊กนะ
ใช่ครับมันก็ตัวถ้าเกิดเราดูในหนังตัวหยวนซื่อไข่เองก็ใช้กลวิธีแบบนี้เหมือนกันเพื่อสร้างดุลอำนาจสามฝ่ายขณะเดียวกัน ผมก็คิดว่าพลัง อย่างหนึ่งที่สุนยัตเซนหรือ Cixi ไทเฮาคล้ายๆกันอยู่คือความเป็นนักชาตินิยมสิ่งที่ทำให้สุนยัตเซนสามารถที่จะครองใจคนได้ระดับหนึ่งนอกจากเรื่องหัวสมัยใหม่ก็คือเรื่องของชาตินิยมจีนด้วยนะฮะผมมองประเด็นอยู่อย่างนี้ทีนี้เนี่ยในเมื่อแต่ว่า ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะรบเด็ดขาดหรือ ทำให้ไปสู่ชัยชนะในขั้นเด็ดขาดได้ที่จะไปชนะกองกำลังหรือกองทหารที่ถ้าเกิดดูในหนังก็คือว่าหยวนซื่อไข่อาจจะกุมสภาพที่เหนือกว่าด้วยซ้ำเนี่ยการเป็นมิตรหรือการผูกมิตรไว้กับราชวงศ์เนี่ยบางครั้งมันก็เป็นการสร้างฐานอะไรแบบหนึ่งซึ่ง การทำให้เกิดสภาพนี้มันเป็นการรอโอกาสได้เหมือนกันที่จะทำให้แบบว่าใครจะพลิกชนะก็ได้ในขณะที่ถ้าเกิดเรามองสภาพของราชวงศ์เนี่ยในอีกไม่นานมันก็จะล่มอยู่แล้วเพราะว่า ตัวของ สถาบันเองหรือรัชทายาทหรือตัวของจักรพรรดิเองมันก็เด็กแล้วก็ตัวรัชทายาทไม่สามารถที่จะผลิตออกมาได้อะไรเงี้ยมันมีแนวโน้มที่ จะพลิกแล้วเอาตัวเองสร้างสถานการณ์ที่ได้เปรียบในภายหลังด้วยอันนี้ผมมองวิเคราะห์แบบนี้นะครับ
ครับก็มีจะเห็นว่าในหนังเนี่ยมีการพูดถึงปฏิวัติฝรั่งเศสใช่ไหมครับที่ เป็นเพื่อเกลี้ยกล่อมไทเฮา ก็คือเหมือนเขาคนทำหนังก็พยายามจะเอาฝรั่งเศสมาเปรียบเทียบกับจีนนะว่าถ้าเกิดจีนไม่ยอมมันโดนกิโยตินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือทำให้เห็นลักษณะของสามจะขอเทียบสามประเทศนะครับฝรั่งเศสจีนไทยทำไมฝรั่งเศสกับจีนเป็นแบบ ล้มละลายคือจีนเนี่ยตอนแรกเขาเหมือนว่าจะแบบรักษาไว้แต่ทำไปทำมาก็คือเป็นล้มกลายเป็น สาธารณรัฐอะไรเงี้ยเป็นประธานาธิบดีคนแรกแต่ไทยทำไมถึงยังคงรักษาไว้ได้อยู่ มองความแตกต่างของสถานการณ์ไว้ว่ายังไงบ้างครับ
เมื่อกี้ผมพูดยังไงนะพี่ เรา
เออจะพูดอะไรวะ
วิเคราะห์นอกรอบผมพูดอะไรแล้ววะอ่ะพี่เปิดก่อนเดี๋ยวผมนึกก่อน
เอ็งเอาให้หายเมาก่อน เอ้ยถามอะไรนะ
ครับถามว่าจีนกับไทยเนี่ยคล้ายๆกันทำไมจีนรักษาไม่ได้แต่ไทยรักษาได้
เดี๋ยวนะขอพู ดของจีนก่อน ถ้าจะย้อนของจีนเนี่ยมันต้องดูพื้นฐานนิสัยคนจีน อย่างพี่หลีเป็นคนจีนเนี่ย คนจีนเนี่ยจะมีคำพังเพยอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช่คำพังเพยแต่ว่าเราจะไม่ฆ่ากันตายในทีเดียวนะคะ มันจะแบบว่ายังไงก็ยังแบบว่า คนเชื้อสายคนจีนด้วยกันน่ะ แล้วมันเป็นในรูปแบบของว่าลัทธิขงจือที่เขามีอยู่เนี่ย ที่ลัทธิขงจือถ้าเราศึกษาเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาจะให้ความนับถือกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ความดีงามของผู้ปกครอง ความดีงามของอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอยู่เหนือกว่านะคะ มันทำให้เขา ไม่ถึงขั้นจะต้องฆ่าทิ้ง แต่ว่าถามว่าทำไมเขาไม่ให้อยู่ เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะที่เต็งพูดเดี๋ยวที่จะพูดต่อไงที่ปูยีอ่ะ นะคะปูยีเนี่ยโดนตัดอำนาจในปี โดนตัดอำนาจในปี 1912 นะคะ 1912 คือปีที่เขาสละราชสมบัติโดยพระนางหยงหลู่ของเขานะคะ ซึ่งเป็นพระมารดาเนี่ยประกาศสละราชบัลลังก์นะคะ แล้วอีก 4 ปีถัดมาเนี่ย เขาก็เหมือนกับ 2-3 ปีช่วงหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยเขามีคณะรัฐประหารเล็กๆ ใช่ไหมคะซึ่งเป็นคณะรักราชวงศ์อ่ะเข้ามาก่อการปฏิวัติโดยบุกเข้ามาในกรุงปักกิ่ง เพื่อให้ความช่วยเหลือ แล้วหลังจากนั้นมันทำให้รู้ว่ามันยังมีคนที่รัก ราชวงศ์อีกมากทำให้มันถึงเวลาที่จะต้องกำจัดกันทิ้งไปนะคะก็คือจะต้องตัดออกไปเพราะงั้นพอถึงเวลาที่นายพงเฟินจูเสียนหรือไงเนี่ยนะคะเข้ามายึด อีกครั้งหนึ่งยึดรัฐบาลปักกิ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เลยยังเป็นจะต้องขับไล่ให้ปูยีเนี่ยออกไปจากบ้านไปอยู่วังพ่อนะคะแล้วหลังจากนั้นปูยีก็พยายามกระเสือกกระสนที่จะกลับขึ้นมากลับเข้ามาในวังต้องห้ามตลอดเวลานะคะมันจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่เพิ่ง อุ้ยตายค่ะ iPad หล่นอุ้ยตายแล้วนะคะมันเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นบันทึกลับของตงเจินนะคะพูดถึงเจ้าหญิงจีนซึ่งโดน ขอไปเป็นลูกบุญธรรมที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็กลายเป็นโสเภณีแล้วก็กลับเข้าเมืองจีนเพื่อมาเป็นสายจรา เขาเรียกอะไรจราชนนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนให้ปูยีเนี่ย ช่วยเหลือญี่ปุ่นในขณะจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยก็คือชักใยปูยีเพื่อที่จะยึดครองแมนจูกัวแล้วก็เอาแมนจูกัวเนี่ยเป็นฐานทัพเพื่อที่จะบุกเข้าเมืองจีนนะคะเพราะงั้นปูยีเนี่ยมีความต้องการที่จะกลับมาอยู่เป็นมีอำนาจในปักกิ่งตลอดเวลานั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เขาจะเป็นจะต้องล้มราชวงศ์ให้ล่มให้ได้ประกอบกับพรรคการเมืองพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งตอนหลังขึ้นมาเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์อันนี้เนี่ยเขาไม่เอาเจ้าอยู่แล้วเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตอนที่ปูยีประเทศญี่ปุ่นแพ้สงครามปุ๊บเนี่ยปูยีหนีไปโซเวียตทันนะคะหนีไปเรียบร้อยแล้วแต่ความที่เมืองจีนตอนนั้นน่ะเป็นสหายที่ดีกับโซเวียตมากทำให้ปูยีโดนโซเวียตส่งกลับมาเมืองจีนแล้วมาเป็นนักโทษค่ะ
นึกออกแล้วครับ
สามารถดูได้จากหนังเรื่อง The Last Emperor นะ มีบอกไว้หมด
นึกออกแล้วคือว่า ตัวปูยีตอนเสียอำนาจคือสมมุติว่าใน1911 912เนี่ยคล้าย2475นะฮะตอนร7เสียอำนาจเนี่ย connection ภายในยังมีคือมีพลังในตัวของตัวเองที่จะเชื่อม connection ได้อะไรบางอย่างหรือร7ร8หรือพลังของราชวงศ์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าพื้นฐานของการเชื่อมพลังภายในได้แต่ปูยีตอนหมดอำนาจคือตอนปฏิวัติตอนนั้นมันเขาเด็กมากความเขาเป็นได้แค่สัญลักษณ์พอหลังจาก ถึงมีความต้องการที่จะฟื้นตัวเองหรือใครจะฟื้นตัว ยกเขาขึ้นมาฟื้นก็ตามเนี่ย connection ภายในมันไม่มี พอมันไม่มีถึงเขาอายุ18 19แล้วพยายามที่จะกลับมามีอำนาจอะไรก็ตามมันก็เลยสวิงต้องไปหาญี่ปุ่นบ้างไปยืมมือคนอื่นทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอเคในช่วงที่มีบทบาทอย่างสูงเนี่ยปูยีก็มีบทบาทตามถึงจะเป็นหุ่นเชิดอะไรก็ตามนะฮะแต่ว่า หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามมันก็หมายถึงว่า ตัวของญี่ปุ่นก็ไม่ได้ปฏิบัติดีกับคนจีนด้วยใช่ไหมครับความเป็นสถาบันของปูยีราชวงศ์ชิงมันก็เลยหมดเพราะว่าคุณอยู่ในฐานะของทั้งเป็นศัตรูด้วยเป็นราชวงศ์ด้วยแล้วก็ทางตัวของอุดมการณ์ใหม่อย่างคอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็เริ่มมันมีการทำงานขึ้นมานานพอที่จะปฏิเสธความมีอยู่ของราชวงศ์ได้แล้วในขณะที่ถ้าเกิดเราไปเทียบถึงตอนที่ซุนยัตเซนทำอะไรใหม่ๆผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ย ถึงถ้าซุนยัตเซนเลือกที่จะปฏิวัติแล้วก็โค่นไปทั้งหมดเนี่ยพลังการต่อต้านผมว่ายังอาจจะแรงกว่าแต่ในเมื่อปูยีเลือกที่จะสวิงไปหาญี่ปุ่นแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาจะกลับมาเนี่ยมันยากกว่ามันก็เลยทำให้พลังในการที่จะ กลับขึ้นมามันยากอันนี้ถ้าแต่ในประเทศไทยมันไม่มีเหตุการณ์ตรงนั้นที่สถาบันจะต้องไปอิงกับอำนาจของต่างชาติที่เป็นศัตรูของชาติตัวเองด้วยแล้วในความเป็นราชวงศ์ชิงก็เป็นคนนอกด่านอยู่แล้วมันมีเงื่อนไขซ้อนกัน 2-3 ชั้นคิดว่าอย่างนี้นะฮะ
มันมีอยู่จุดหนึ่งที่พี่ Lee search พบนะคะก็คือว่ามันมีเงื่อนไขของฝั่งคณะปฏิวัติที่มีต่อราชวงศ์ซึ่งเขาก็มีการเจรจากันการเจรจาก็มีอยู่ว่าขอมีราชวงศ์อยู่ โดยราชวงศ์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีคณะปกครองแล้วก็ขออีกอันหนึ่งก็คือล้มเลยเป็นสาธารณรัฐโดยสิ้นเชิงซึ่งมันต่อรองกันไม่ได้ซึ่งไอ เงื่อนไขแรกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของร.7ก็คือไอ้กลุ่มที่จะมาให้มีราชวงศ์เนี่ยยังคงอยู่เป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาปรากฏว่ากลุ่มคนที่จะมาปกครองเนี่ยกลายเป็นกลุ่มคนก็คือกลุ่มอำมาตย์ของพวกราชวงศ์กันเองนั่นแหละทำให้ฝ่ายคณะปฏิวัติยอมข้อแรกไม่ได้ยังไงก็ต้องไปสาธารณรัฐให้ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้เป็นจุดที่คล้ายๆกันที่เราน่าจะเอาเขาเป็นเยี่ยงอย่างอะไรอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าที่เคยอ่านคือก็ช่วงแรกๆที่ปฏิวัติเขาก็มีข้อเสนอว่าปฏิรูปเพื่อให้เข้าทางต่างชาติอะไรเงี้ยว่าปฏิรูปสถาบันอะไรเงี้ยครับเพราะเขาเห็นตัวอย่างจากญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยตอนแรกจีนมองญี่ปุ่นเป็นแบบ ได้พัฒนาเป็นขี้ข้าเลยนะครับแต่พอปฏิรูปเมจิเป็นแบบรุ่งเรืองแบบ การ ในพวกสินค้าการเดินทางเขาแบบพัฒนามาเยอะมากทำให้จีนแบบเริ่มคิดถึงการปฏิรูปแต่ว่าพอจะปฏิรูปปุ๊บเนี่ยก็จะโดนแบบคนใหญ่คนโต Cixi ไทเฮาเงี้ยแบบยั้งไม่ให้ปฏิรูปสักทีอะไรเงี้ยจนสุดท้ายจนสถานการณ์มันแบบ มันถึง point of no return แล้วอะครับคือมันทำไงก็ไม่ได้แล้วก็ล้มเลย
คือ ราชวงศ์เนี่ยตอนที่ราชวงศ์ยอมให้ มีโรงเรียนนะที่เมื่อกี้เราคุยกันนะยอมให้มีโรงเรียนยอมให้มีโรงเรียนต่างชาติยอมให้มีมหาลัยปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราชวงศ์ยอมเพราะว่า Cixi ไทเฮายอมเนี่ยยอมตามเกมการเมืองนะคะไม่ได้ยอมเพราะตัวเองต้องการให้ประเทศพัฒนาแต่เพราะว่าองค์ชายกงซึ่งเป็นน้องชายของสวามีเนี่ยค่ะเป็นคนที่ชอบอิงต่างชาติมากก็คือฐานอำนาจเขาอยู่ที่ต่างชาติแล้วเขาก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยนะทำให้เขาพยายามที่จะแบบว่าอิงตรงนี้เข้ามาให้ได้ให้มันมีฐานกันแล้ว พอ Cixi ไทเฮาต้องการใช้องค์ชายกงก็เลยง้อด้วยการยอมให้ตั้งมหาลัยปักกิ่งยอมให้มีนักเรียนไปเรียนเมืองนอกยอมให้มีโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนของลัทธิขงจื่อเป็นโรงเรียนที่แบบเรียนดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากที่ทำให้คนจีนเนี่ยเปลี่ยนจากการนับถือในลัทธิขงจื้อเรียนท่องแต่ตำราท่องแต่โครงกรเนี่ยมาเรียนในหลักวิทยาศาสตร์เหล่านี้แล้วพอเด็กได้ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือ ได้เขาไม่ได้ได้แค่ความรู้เขาได้อุดมการณ์เขาได้ความเป็นอิสระจากประชาธิปไตยทำให้เขาค้นพบว่าประเทศที่เขาอยู่มันไม่ใช่แล้วนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ตอนหลังพระนาง Cixi ไทเฮาก็สั่งห้ามส่งนักเรียนไปเรียนเมืองนอกแต่ก็สายไปแล้ว
เสริมนิดนึงนะครับตรงที่ประเด็นตรงเนี้ย point มันอยู่ที่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยพอจะเลิกจะเลิกจะเลิกก็สั่งเลิกจะให้มีก็สั่งมีประเด็นก็คือว่ากระบวนวิธีคิดทางการเมืองมันน้อยถ้าเกิดสมัยนั้นเนี่ยคิดได้อย่างแบบว่ามีโครงการพระราชดำริ หรือว่ามีเศรษฐกิจพอเพียงมีทฤษฎีอะไรพวกนี้มันจะ smooth ในการที่จะดึงมวลชนเข้าหาตัวราชวงศ์ได้อยู่เหมือนกันนะถ้ามองนะฮะแต่ว่าสมัยนั้นเขาคงคิดไม่ออกอะถ้ามีโครงการ To be number one โครงการอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันจะมีพลังมากที่จะดึง ถ้าเกิดเขาปรับตัวไงแล้วดึงราชวงศ์ก็จะเป็นที่นิยมอยู่แต่พอแบบไม่มีนู่นไม่มีนี่แรงผลักแรงต้านมันเยอะนะผมมองอย่างนี้จริงๆ
เพราะอย่างในหนังก็จะเห็นนะครับว่าก็คือข้อเสียอย่างหนึงคือราชเหมือนมีอำนาจมากเกินไปจนแบบใครพูดอะไรก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับใครพูดอะไรก็ร้องไห้อย่างเดียว อย่างเงี้ยคือต้องรักษาฉัน ต้องรักษาปูยีให้ได้อะไรเงี้ยคือ คนให้คำปรึกษาเนี่ยก็ให้คำแนะนำแบบให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแต่ก็แบบพูดอะไรก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาฉลาดสักนิดยอมฟังคนอื่นยอมมองดูว่าแบบออกไปดูโลกนอกวังว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดไหนแล้วแล้วแบบค่อยๆพัฒนาค่อยๆก้าวทันไม่แน่เขาอาจจะปรับตัวได้ดีกว่านี้ครับแต่นี่คือเขาอยู่ใน โลกแคบๆของตัวเอง และคิดแต่รักษาอำนาจอะไรเงี้ยครับผลก็ออกมาเป็นอย่างนี้
จริงๆมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Cixi ไทเฮาเนี่ยต้องอพยพหนีภัยครั้งที่สองนะคะช่วงปี ช่วงสงคราม จำไม่ได้สงครามอันไหนนะคะที่ต้องหนีออกแล้วหิ้วกวางสูไปด้วยยึดอำนาจกวางสูแล้วนะคะแต่ก็หิ้วกวางสูไปด้วยช่วงนั้นเนี่ยจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งซึ่งขันทีคนสุดท้ายนะคะเขาเขียนไว้เลยว่า Cixi ไทเฮาไปที่ไหนเนี่ยสร้างความเดือดร้อนมากแต่ก็สามารถหาประชาชนมาคอยกราบไหว้ได้อยู่ตลอดเวลา นะคะก็คือไปที่ไหนเนี่ยประชาชนก็ยังซูฮกประชาชนก็ยังสรรเสริญแล้ว Cixi ไทเฮานี่ก็สั่งให้แจกเงินเลยนะคะแจกเงินเหวี่ยงเงินให้ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็จริงๆพูดถึงตามความรู้สึกวิหลีประชาชนที่ภายใต้ Cixi ไทเฮาดูแลก็ยังได้เป็นฝ่ายได้ตังค์นะยังได้ตังค์บ้างเลยเศษเงินเศษทองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบขอบริจาคอยู่ข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับก็ พูดถึงตัวก็คือ
คิดว่าตามนั้น
จะสังเกตว่าในหนังเนี่ยตัวละคร มันจะเป็นแบบมิติเดียวอะครับคนดีก็ดีพ่อพาคนชั่วก็แบบชั่วชั่วอย่างเงี้ยแต่จะมีตัวละครหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของคนดูหนังเรื่องนี้นานที่สุดก็คือตัวหยวนซื่อข่ายอะครับคือตัวนี้คือจะว่าเขาเป็นคนเลวก็ไม่ใช่แต่คือเขาเป็นนักการเมืองที่แสวงหาอำนาจก็คือตอนแรกก็เหมือนจะแบบเข้าข้างราชวงศ์แต่พอราชวงศ์